สวัสดีจุงกระแม่เอาบังปะโอนกรุบกรุบคเนียครับ วันนี้เรามา ใครจำหน้าเขาได้บ้าง นี่ไอ้ผีดิบ ทักทายแฟนคลับหน่อย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องชายนะครับ
ครับ
นี่ไอ้ผีดิบผีดิบไม่ธรรมดานี่ฉายานี่ได้มายังไงผีดิบ
ก็ เสี่ยแขกมั้งครับเป็นคนตั้งให้ครับตอน
อ๋อ
ชกมวยก็บู้ เดิน เดินแบบ โง่ๆมั้งครับ
เดินแบบงู
ครับ
เดินแบบงู นี่ผีดิบนี่คือเมืองไทยนะ สมัยก่อนชื่อเมืองไทยอะไร
เมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับผม
ก่อนหน้านั้นนะ
กับ ก็ใช้เมืองไทยมาตลอดนะครับ
อ๋อใช้เมืองไทยมาตลอดนามสกุลล่ะมันใช่ซอน้อย
ก็เปลี่ยนแต่ก่อนใช้
ซอน้อง
ส.บุญเยี่ยมครับผม
อ๋อซอน้องนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
บ่ครับผม
พี่เข้าใจผิดวะ
<chuckles>
<laughs> เมืองไทยนะครับ ทุกวันนี้ยังชกอยู่ไหม
ก็พักไปช่วงโควิดนะครับผมตอนนี้ก็ ทำร่างกายขึ้นมาแล้วครับผมก็
อ๋อร่างกายดีขึ้นนะ
รอ ก็ดีแล้วครับผมตอนนี้
แล้วรายได้ในช่วงที่ติดโควิดไอ้ช่วงที่ มีโควิดเนี่ยรายได้เรามาจากทางไหน
อ๋อมีโควิดแม่นบ่ครับ
ช่วง
ก็ที่หยุดไปแม่นบ่ครับก็มีแฟนขายของที่ตลาดนะครับ
ใช่ อ๋อขายผักบ่พี่ได้ยินแว่วๆมาขายผัก
ครับผม ครับผมขายผักครับผม
อ๋อแล้วเมืองไทยทำอะไร
ผมก็ ทำอิหยังจ๊อกๆแจ๊กๆไปเรื่อยๆแหละครับผม
เอ้า
ก็บ่ได้มีงานหยังเป็นหลักๆเลยครับผม
ไม่ได้ขายแม็กบ่
ก็ช่วย ก็ขายอยู่ครับผมแต่มันก็บ่ได้ถือเป็นรายได้ปานใดนะ
อ๋อไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรโฆษณาขายแม็กเดี๋ยวเผื่อ
ครับ
FC คนไหนสนใจทักมาทางไหน
ก็ ตอนนี้ก็พักอยู่อะครับเพราะว่าผมจะทำร่างกายมาต่อยมวยแล้วครับผมก็เลยพักไว้ก่อน
อ๋อก็ไม่ได้ พักขายแม็กไว้ก่อน
ครับผม
อ๋อแล้วมีรายการยัง
ยังครับผมก็ทำร่างกาย ให้รอไว้ครับผมรอเพื่อจะกลับไป เลยครับ
เดี๋ยวให้แฟนคลับดูหูนักมวยก่อนนะ นี่คือหูนักมวยนะขอโทษเด้อ
ครับ ครับผม
นี่เขาว่าบน โอ้โห เราสามารถ ทำให้มันกลับเหมือนเดิมไหมหรือไม่เป็นละ
ก็บ่รู้คือกันครับผมแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นน้อยอยู่เดะครับบางคนนี่จะบี้ครับ
ไม่เป็นละ ใช่ไหม เป็นไอ้ฝั่งนู้นเป็นไหมพี่ดูหน่อยโอ้ฝั่งนี้ไม่เป็นเป็นฝั่ง
บ่ครับผม อันนี้ก็เคยเป็นอยู่แต่ว่า ก็แบบเราพักทันแล้วก็รักษาทันหยัง
เมืองไทยพี่ขออนุญาตได้เมืองไทยต่อยไฟเท่าไหร่ค่าตัว
ก็ตอนก่อนโควิดก็ชกอยู่ประเทศไทยก็ได้รับถึงมืออยู่ประมาณแสนบ่ต่ำกว่าแสนนะครับผม
สูงสุด ไม่ต่ำกว่าแสนแต่ค่าตัวสูงสุดเลยเท่าไหร่
ครับผม
ที่เคยได้ต่อยมาแบบเขาให้เป็นค่าตัวยัง ไม่ต้องหักค่าใช้จ่ายอะไรนะ
ก็ต่อยอยู่นอกครับผมต่อย ONE Championship อะครับผมก็ น่าจะได้อยู่ ประมาณ500,000กว่าได้
โอ้500,000กว่า
คันบ่ได้หักนะคิดว่านะครับ
ถ้าไม่ได้หักอะไรเนาะแต่
ครับ เพราะว่า
ถึงมือเราประมาณเท่าไหร่
ครับถึงมือประมาณ200,000กว่าบาท
200,000กว่าบาท
ครับ
บางคนบอกว่าอู้ทำไมหาเงินง่ายแท้มันไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายครับ
วันหนึ่งนี่ มันเหนื่อยเนาะ
เหนื่อย มันต้องอยู่ในระเบียบ
เหนื่อยเหนื่อยมาก ใช่
หลายครับผม
ถ้าไม่อยู่ในกรอบนี่ก็โอกาสแพ้ก็สูงนะแต่ได้ยินว่าเป็นคนติดเกมเหรอ
ครับ ก็มีเล่นมั่งครับผม เป็นคนชอบของเล่น ชอบเกม ชอบอิหยังจั่งซี้ครับ
ติดเกมใช่ไหม
ก็บ่ถือว่าติดอะครับผมครับ
ไม่ติดนะ
ก็จะเป็นคนแบบ มักก็เล่นในช่วงแรกแรกครับผม เวลาเบื่อแล้วก็คือว่า
ช่วงนี้เริ่มเบื่อแล้ว
ก็อิหยังที่เป็นของใหม่น่ะมันก็เล่นแหน่อยู่ครับผม <chuckles>
<laughs>
ถ้าเบื่อแล้วก็แล้วครับ
เออแล้วจะกลับพีเควันไหนนี่กลับค่ายวันไหน
ก็วางแผนไว้ว่า ตอนนี้ก็ ช่วยน้องอยู่บ้านซ้อม ช่วยลูกน้องอยู่บ้านซ้อม
อืม
ให้ชกจักไฟต์สองไฟต์ก่อนนะครับ ก็วางแผนว่า
อ๋อ
อาจจะหลังปีใหม่ครับผม
หลังปีใหม่
ครับผม
อันนี้เขาบอกว่านี่เมืองไทยเป็นคนที่รักลูกรักเมียมากนะเป็นคนที่รักลูกรักเมียมากไม่แบบลูกกี่คนแล้วตอนนี้
คนหนึ่งครับผม
ลูกคนหนึ่งกี่ขวบแล้ว
ครับ ประมาณ4 ขวบครับผม
4 ขวบ
ครับ
อ่ะสมมุติว่าเนี่ยเมียไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเราสัมภาษณ์กันสองคนนะ สมมติว่า มีผู้หญิงขาวๆสวยๆเนี่ย เมืองไทยชอบผู้หญิงแบบไหนอ่ะถามก่อน
ก็ได้หมดนะครับผม แต่ว่าถ้าชอบก็ชอบคนอวบ
บวก
ขาวๆจักหน่อยนะครับ
ขาวๆ
<chuckles> แต่ว่าก็ได้หมดนะครับ อย่างแฟนซุมื้อนี้ก็โอเคครับ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าสมมติ
ครับ
เราแฟนไม่รู้อ่ะ
อืม
<laughs> อย่า ตื่นเต้น
<chuckles>
สมมติว่าแฟนไม่รู้เนี่ย สมมติไปเที่ยวกับพี่เนี่ย
ครับ
แฟนไม่รู้ ว่าไปไหน ว่ามีผู้หญิงเนี่ยมีผู้หญิงขาวๆอวบๆเนี่ย มาให้ท่านี้จะเอาไหม
ก็ เอาเว้าตรงตรงเลยนะครับ มันก็ตามผู้ชายมันก็ชอบครับ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าครับ กลัวแบบกลัวเสียแฟนไปอะครับ
โอ้ยนี่
<chuckles>
โอ้โห จริงๆในเรื่องนี้เนี่ยผมรู้มานานแล้วว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นคนที่รักลูกรักเมียมากผมรู้มานานแล้วผม เพราะว่าผมเคย เอาคลิปเขาไปลงใน YouTube ผมชอบความเป็นตัวเขาแล้วเขาเป็นคนซื่อๆนะ
อืม
ผมไม่เอาจริงเหรอ
ก็
แบบไม่รู้เลยนะแบบไม่รู้เลยเมียไม่มีวันรู้เลยเอาสมมติว่าชาตินี้เมียไม่มีวันรู้เลยว่าเอง
บ่อยาก บ่ ก็ มัน
พี่พาเองไปเอาผู้หญิงเอา
ผมเป็นคนแบบว่า ห้ามตัวเองได้แหน่ครับ
ต่อให้ลับหลังต่อให้เขาไม่รู้ก็ไม่ทำ
ก็กลัว ก็กลัวความรู้สึกของเขาครับผม เฮ็ดไปแล้วมันก็รู้สึกบ่ดีก็
เออ ถึงเขาไม่รู้แต่เราก็รู้สึกแย่
ครับผม
โอ้โห
ก็เลย ซุมื้อนี้ก็อยู่จั่งซี้ครับ ก็
อืม
บ่ได้มีหยังอะครับผม <chuckles>
ก็อยู่กับแฟนมีความสุขดี
ครับผม ก็
อืม
กลัวจะเสียเขาไปน่ะครับผม บ่อยากเฮ็ด
โอ้โห
ก็บ่ได้เป็นคนดีที่สุดดอก แต่ว่า บ่อยากเสียเขาไปอะนะก็เลยบ่
เมืองไทยเป็นคนดี เมืองไทยเป็นคนดีพี่สัมผัสเมืองไทยมา
ไม่อยาก ครับ
หลายปีแล้วนะแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสนั่งคุยกันหรอกแต่เราแอบมองน้องเขาเนี่ย เวลานวดน้ำมันอะไรเราแบบ เขาเป็นคนจริงๆอะ ถ้าชีวิตมันเลือกได้เมืองไทยไม่เลือกชกมวยนะ เพราะคนอย่างนี้เนี่ยมันทำร้ายคนมันรู้สึกแย่นะ
ครับ
สมมติว่าเราเวลาแบบ
ผมเป็นคนบ่ชอบการทะเลาะวิวาทนะ
ใช่ใช่ใช่เท่าที่พี่สัมผัสเมืองไทยมาเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆ
<chuckles> แล้วก็บ่เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาทเลยแต่เกิดมาแต่ว่าก็มีมั่งสมัยเรียนเด็กน้อยเนาะจ๊อกๆแจ๊กๆแต่ว่า
บุก ใช่ไหม มัน มันก็
ตั้งแต่เป็นคนใหญ่มาก็บ่เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาทแบบชกต่อยกัน
บ่เคยมี
นอกนี่ก็บ่เคย
ไปเที่ยวงานไหมงาน
ก็ไปเที่ยวบ้างครับ
พา
สมัยไปต่อยมวยไปหยังจั่งซี้
อ๋อโหสุดยอด
แต่ว่าก็เป็นคนที่บ่ชอบแบบทะเลาะวิวาทนะ
อืมพี่
ชอบความสงบ
ใช่ใช่ใช่
ครับชอบส่วนตัวน่ะครับ <chuckles>
จริงๆนี่ อันนี้คือน้องไม่ได้พูดเพื่อสร้างภาพอะไรนะ
<chuckles>
ผมเนี่ยสัมผัสน้องมาหลายปีแล้วแต่ผมไม่สนิทนะเนาะเมืองไทยเนาะพี่ไม่สนิทกับเมืองไทยนะแต่
ครับ ก็เห็นพี่ก็รู้จักพี่อยู่ก็
แต่
ช่วง
แอบมองน้องเขาตลอดแอบมองน้องเขาก็คุยกันปะปายธรรมดาแต่ไม่ได้สนิทไม่ได้คุกคีแต่รู้ว่าไอเด็กคนนี้มันเป็นเด็กที่
ครับ
สุดยอดปีนี้เท่าไหร่ละ
27ครับจะเข้า28 แล้วครับ
ปีนี้ 27แล้ว
ครับผม
ใกล้ใกล้ถึงวัยแขวนนวมแล้ว
ก็ถึงก็ใกล้แล้วครับเลยคิดอยากกลับไปต่อยมวยก่อนนะครับเพราะว่าถ้าช้ากว่านี้คือว่ายากแล้วกลับไปครับ
ใช่ เหนื่อยแล้วร่างกายทำยากแล้วเนาะ
ครับผมก็เลยมันใกล้แล้วก็เลยเอาก่อนจัก2-3ปีก็ว่ากันไปครับ
เนี่ยนะ
ครับผม
แล้วทุกวันนี้ค่าตัวลดลงมาเหลือเท่าไหร่
ก็ยังบ่รู้เลยครับแต่กลับไปนี่น่าจะ ก็น่าจะบ่ได้เท่าเดิมดอก
ใช่ใช่เพราะว่าทุกคนลดหมดเนาะ
ครับผม ครับ
ทุกคนลดหมดตามขนาดเศรษฐกิจแล้วก็ กระแสไอ้ปัญหาโควิดเนาะ
ครับ
มันแย่เนาะ
แย่ครับ
ไอ้อย่างวันนี้ยังมีสัญญาอยู่ไหม
ก็ บ่แน่ใจคือกันครับผมก็
ยังไม่แน่ใจ
รอเบิ่งอีกทีหนึ่ง
เพราะเราไม่ได้ดูสัญญาเองใช่ไหม
ครับครับผม
สัญญาผูกทางค่ายบอก
ก็ ลูกพี่เป็นคนจัดการให้
อ๋อ สุดยอดแล้ว อันนี้ละลาบละล้วงหน่อยเราขายผักขายดีไหมแล้วมีกำไรเยอะไหม
ก็พออยู่ได้อยู่ครับผมกำไรก็มื้อละ
พออยู่ได้นะ
2-3 พันน่ะก็อย่างฟ
ว้าว
ลุกก็2-3 พัน อย่างบ่ได้ก็พันกว่าบาท2,000นี่ก็ได้อยู่ครับหักแล้วครับ
ใช่อยู่ ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายเนาะ
ครับผม
เมืองไทย
ก็มีรายจ่ายหลายอยู่นะบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวค่าหยังก็มี
ค่าขนมลูกเนาะ
ครับผม
สุดยอดเลย
<chuckles>
นี่บอกตอนนี้ทำร่างกายอยู่ตรงนี้บอก
ครับผมก็ซ้อมบ้านๆนี่แหละครับมีเด็กน้อยซ้อมอยู่ครับ
นี่ดูบรรยากาศ เดี๋ยวพี่จะขอดูบรรยากาศนิดนึงแล้วก็จะได้ปิดคลิปเนาะขอบคุณ
<chuckles> ครับ
เมืองไทยเนาะวันนี้ก็ ยังกลับไปต่อยนะ
ก็
กลับไปต่อยอยู่
ถ้าลูกพี่ยังให้โอกาสก็ยังสู้อยู่ครับ <chuckles>
สู้นะพี่เป็นกำลังใจให้พี่เชียร์เองทุกไฟเลยแต่ผมยอมรับน้องอย่างหนึ่งนะ
ครับผม ครับผม
อันนี้คือผมยอมรับผิดกับน้องครั้งหนึ่งไปต่อยที่ เองไม่โกรธพี่เนาะ
ครับ
วันที่ไปต่อยที่ปาจีนเนาะ
ครับ
ไม่ได้ทะเลาะกันกับน้องหรอกแต่สวนน้อง
ครับ ไอ้สวนบ่สวนนี่มันเป็น
<laughs> วันนั้น มันเป็นวิธีการเล่น
มันเป็นสิทธิ์ของคนน่ะครับผมครับผมบ่เคยโกรธเลย
มันเป็นสิทธิ์ของคนเล่น คือ วันนั้นเนี่ยผมไม่ได้อยากสวนหรอกวันนั้นต่อยกับใครนะ ที่ปาจีน
ต่อยกับ 1 ล้านเล็กมั้งครับ
1 ล้านเล็ก
แม่นบ่ครั้งล่าสุดเลยอะ
1 ล้านเล็ก
ปราจีนน่ะแม่นแหละ
1 ล้านเล็กบอกอ๋อ
1 ล้านเล็ก เกียรติเมืองนนท์น่ะ
น่าจะใช่น่าจะใช่ต่อยที่ปาจีนเนาะ
ครับผม
ผมไม่อยากสวนนะถามจริงๆแล้วแต่มันก็เหมือนแก้ตัวเนาะแต่ไอ้เพื่อนมันมาสะกิดเนี่ย
ครับ <chuckles>
เฮ้ยมึง <laughs> สวนสวนสวนไอ้เราก็ไม่อยากสวนเราก็ถือเงินเนาะถือเงินเนาะสุดท้ายเรา สวนจริงเหรอวะเราก็ถามเพื่อนนะพี่ก็ถามเพื่อนอยากรู้ไหมว่าใครให้ชื่อสวน
ครับ <chuckles>
ไอ้ที่มันอยู่บุรีรัมย์เลยนะ <laughs> บอกสวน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 มึงเสือกูร่างกายมันไม่ดีใช่ไหมวันนั้นร่างกายไม่ค่อยดี
อืม ก็ มันก็ดีอยู่แต่มันก็ร่วงโรยตามนั้นนะครับผมก็
มันโรยเนาะ แพ้น็อกนะวันนั้นน่ะ
ครับผมเจ็บหนักอยู่ครับผม
แพ้น็อกผมแบบ ผมเจ็บช้ำมากเลยนะถ้าให้ย้อนกลับไปได้นะไม่เป็นไรหรอกมันผ่านมาแล้วเราก็ยอมรับ แต่ตอนที่น้องร่วงลงไปเนี่ยเราแบบ ผมไม่ได้ภูมิใจกับเงินที่ได้นะวันนั้นพี่ไม่ได้ภูมิใจเลยนะ
<chuckles> ครับ ครับผม
พี่พูดตรงๆเลยนะพี่สงสารเมืองไทยแล้วเมืองไทย โดนนับก่อน
ครับผม
เราลุกขึ้นมาสู้เนาะคือพี่อยากให้เองลงไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตั้งแต่เพราะมันโดนหนักเลยเนาะ
ครับ <chuckles> ครับ
พี่แบบเพื่อนน้องกูร่างกายมันไม่ได้จริงๆ
เจ็บหนักอยู่ครับไปนะ
แต่พี่สวนจริงๆพี่ยอมรับว่าพี่สวนแต่แบบ
ครับ
ยังไงอะเข้าใจคนเล่นเนาะบางครั้งเราไม่อยากจะสวนแต่มันวิธีการเล่นอะ
ครับ แม่นใช่ ครับครับ
วิธีการเล่นมวยอะมัน
มันเป็นเกมกีฬาแพ้ชนะมันก็แล้วแต่คนนะครับผม <chuckles>
อันนี้คือพี่ มาบอกตาบาปที่ว่าพี่
ครับ
ทำผิดไว้กับน้องเนาะ
ครับ
หวังว่าน้องคงให้อภัยพี่
<chuckles> ผมบ่นั่นดอกครับผมบ่ค่อยผมบ่คน
ไม่ซีเรียสเนาะ
บ่คิดอิหยังแบบนั้นนะครับผม <chuckles>
วันนั้นพี่ยอมรับพี่สวน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณน้อง
ครับผม
เมืองไทยนะครับชื่อเล่นชื่อเต้
ครับผม
อายุ27 ปีก็ขอให้น้อง ต่อไปนี้ เองต่อยพี่จะไม่เล่นเลยพี่จะเชียร์เองอย่างเดียว
ครับ
ขอบคุณที่ให้พี่เข้ามาเล่นด้วย
ครับผมครับผม
เดี๋ยวหลังคลิปค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ครับผม
เนี่ยครับนี่มวยเงินล้านมวยเงินแสนเขาซ้อมกันอย่างนี้แหละครับ
เกิดมาจากนี่แหละครับผมเป็นมวยมา
มันอยู่ที่มันอยู่ที่
ครับมันอยู่ที่ใจครับ
นี่ อยู่ที่ใจ ไม่ต้องมีเทคโนโลยีอะไรมากมาย
ครับ
ถ้าเรามีวินัยเนาะ
ครับผม
ถ้ามีวินัยก็สู้ได้หมด ใจใหญ่กว่าตับครับเมืองไทยขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ